ว่ามันไม่มีตัวให้กด ให้ใส่เข้าไปก็คืองง ก็ให้ใส่เป็น don't care อย่าไปงงว่ามันไม่มีตัวให้ใส่ มันไม่มีตัวให้ใส่เราก็ไม่ต้องสนใจมันแค่นั้นเอง เราก็บอกไม่สนใจเป็น don't care ทีนี้ก็จับให้ใหญ่ที่สุดดูอันนี้จับได้8แล้ว เฮ้1 1 1หมดไม่มี0เกี่ยวข้องเลย don't care เราก็รวมด้วยแล้วทีนี้ก็จับข้างๆจับข้างๆสองข้างนี้จับกันได้ แล้วก็จับอันนี้4แล้วก็จับอันนี้ อันนี้ไม่สอนทำแล้วนะ เฉลยให้เลย เพราะว่าอันแรกมันก็เหมือนกับอันแรกอะ ถ้าเฉลยหมดก็คงจะนานมาก K 0 Q 2 bar Q 1 bar X bar บวกกับ Q 2 Q 1บวก Q 1 X อันนี้คือสิ่งที่ได้ เราก็จะได้คำตอบของ x ของ J 0 K 0 J 1 K 1 J 2 K 2มาหมดแล้ว พอเห็นภาพไหมมันก็จะออกเป็น Karnaugh map ของค่าทั้ง6ค่า เราก็จะสามารถเอามาใส่เป็นตารางนี้ได้ มาดูกัน ตอนแรก ช่องแรกดูทีละช่อง เมื่อกี้เรามีช่องนี้ใช่ป่ะ แต่เราไม่รู้ว่า input มันคืออะไร เราก็เอาไอ้สิ่งที่เราหาได้จากอันเนี้ย ไป Karnaugh map หาค่าที่มันออกมาเป็นอันเนี้ยทำไมมันออกถึงได้อย่างนี้ ก็ได้ออกมาเป็น J2 J2 แล้วก็ลากกล่องมา แต่เราต้องพิจารณาจาก gate ก่อนว่ามันต้องเป็น gate อะไร ใช่ป่ะ J2 มันคือผลคูณของผลบวก ผลคูณ ผลบวกของผลคูณ อะไรก็ไม่รู้ มันคือการเอาไอ้ตัวที่มันคูณกันอะคูณกัน คูณกัน มาบวกกัน ก็คือการที่เอาตัวแปร มาแอนกัน แล้วก็เอามาอ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะจุดๆเนี้ย มา อกันใช่ป่ะ มันก็ต้องเป็นวงจร อ ก็เขียนมา โอเค แล้วมันมีกี่ตัว มันเอา3ตัวมาอกันใช่ป่ะ ก็ต้องมี3ทางออก3ทางออก3ทางออก แล้วแต่ละทางออกอ่ะ มันเป็นตัวที่มันคูณกันใช่ป่ะ มันตัวคูณกัน เราก็พนันได้เลยว่ายังไงอ่ะ มันก็ต้องเป็นวงจรแอนแน่นอน เพราะว่ามันคูณกันพอเข้ามา สิ่งที่เราได้ มาดู K K มันไม่มี OR ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นวงจรก็จะไม่มี OR เกี่ยวข้อง มีแต่ and ก็คือคูณกัน เราก็ใส่ and ลงไป And อย่างเดียว and อย่างเดียวเข้ากี่ตัว2ตัวใช่ป่ะ ก็2ตัวเดี๋ยวเราค่อยใส่ การใส่มันยากมากคือเราต้องคิดจารณาตรงแค่คิดจารณาว่าเข้าก่อนแล้วไอ้พวกตัว input น่ะค่อยใส่ทีหลังเพราะว่ามันจะงงมากสายมันเยอะโคตร อ่ะตัวที่2ตัวที่2 J1 ใช่ป่ะ J1 ก็เป็นอะไร2ตัวมาบวกกันอีกแล้ว J1 ก็ต้องเป็น OR ใช่ป่ะ ก็ต้องออกมาเป็น OR OR แล้วมันมี2ตัวใช่ป่ะ ไหนวะ2ตัวรวมกันแบบคูณด้วยใช่ป่ะแสดงว่าก่อนที่มันจะมาเอามาออกันอ่ะมันต้องมี2ตัวตัวรับ2ตัวเข้าออกมา อ่ะก่อนที่จะมาออกันต้องมี2ตัวออกมาแล้ว2ตัวนี้มันคูณกันใช่ป่ะคูณกันก็ต้องใช้วงจร AND ใช้ gate AND Gate AND ทีนี้เราก็ได้แล้ว แต่ว่าเราต้องพิจารณาก่อนว่าตัวแรก มันต้องมี ไอตัวอะไรก็ไม่รู้อะลืมค่ามันอะไอตัวที่มันเป็นจุดๆอะ มันเป็นบาร์ใช่ป่ะ มันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ คือถ้าใส่บาร์แล้วมันก็จะทำให้ติดบาร์แต่ตอนเข้ามา x มันจะเป็น x ธรรมดามันต้องผ่าน gate หนึ่งแล้วมันถึงกลายเป็น x bar ใช่ป่ะ ก็ มันก็ต้องมีตัวพิเศษตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ มันต้องใส่ทีหลังไม่งั้นเดี๋ยวงง อ่ะต่อมา k มันเป็นคูณกันใช่ป่ะคูณกันแสดงว่าออกจากตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นวงจรเป็น gate AND ชัวร์AND แล้วก็มีบาร์เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง มันน่าจะเรียกว่า NOR นะตัวนั้นอะ พอมารวมกับ OR กลายเป็น OR NOR ทำไม่ได้เว้ย เดี๋ยวค่อยเปิดหนังสือ ตัวที่3ตัวที่3มีอะไร J 0 J 0มี Q 0ตัวเดียวเข้าใช่ป่ะแต่ Q 0มันเป็น Q bar ด้วยเพราะฉะนั้น ทีนี้เราไม่ต้องใส่ทีหลังแล้ว เราใส่ได้เลย คือเข้ามามันต้องเป็นไอตัวเนี้ย ชื่อหนึ่งจำไม่ได้ใครรู้ก็มาบอกด้วย ชื่อสักชื่อหนึ่ง คือถ้าเกิดใส่ Q 0มาเงี้ยพอออกผ่านวงจรนี้ไปก็จะกลายเป็น Q 0 bar เข้าใจป่ะK 0 K 0ก็คืออีกแล้วนี่ออกันเอามาออกัน คือ3ตัวออกันก็ต้องใส่วงจรอใช่ป่ะใส่เกตอเฮ้ยทำไมพูดผิดเลย ใส่เกตอ เสร็จปุ๊บ3ตัวนี้ที่ OR กันมันคือการเอาแต่ละตัวมาคูณกันก็กลายเป็น AND ใช่ป่ะก็เป็น AND 3ตัว พอละ อันนี้คือสิ่งที่เราได้ มาดูตัวแรก ค่อยๆใส่ มันเป็นอะไรที่งงมากเนี่ย ใส่ได้ก็เทพอ่ะ25คะแนนเต็ม ตัวแรกเราให้ Q อยู่ตรงนี้ Q2 อยู่ตรงนี้ Q1 อยู่ตรงนี้แล้วกัน Q0 และ X อยู่ตรงนี้ มา พิจารณา J1 ก่อน อันนี้เอ้ย J2 J2 ก่อน J2 คือ AND ใช่ไหม อกันของ NAND อกันของ AND เข้าตัวแรก ตัวแรกคือ Q1 กับ X ใช่ป่ะ Q1 กับ X เข้านี้ ก็โยง Q1 มา ดูวงจรแป๊บนึง Q1 Q1 X เข้า2 Q1 X โอเค อันแรก เราก็ลาก Q1 เข้าอันแรก ปุ๊บ แล้วก็ x ด้วยใช่ป่ะ เราก็ลาก x จากข้างล่างมา ได้อย่างนี้ ตัวแรกก็จะเป็น Q เข้ามากับ x เข้ามาก็กลายเป็น Q1 x โอเค ตัวที่2 Q1 กับ Q0 ก็ลาก Q1 มา Q1 ก็โยงเข้ามาตัวที่2ด้วย แล้วก็ Q0 ก็ลาก Q0 มา ก็จะได้แล้ว อันที่3 Q0 กับ x 0 Q0 อยู่นี่ ให้ทางหน่อย คือข้ามนะ อันนี้คือข้าม Q0 กับ x x ก็ข้ามมา เราก็จะได้แล้ว ส่วนอันนี้ k k ก็คือ Q1 กับ x ใช่ป่ะ Q1 Q1 ต่อเข้ามา แล้วก็ x เข้า K มาดูของ J1 ต่อ J1